มาครั้งแรกก็คือนั่งเรือมานี่ก็คือรู้สึกยังไงเอ่ยนั่งเรือรู้สึกแบบตื่นเต้นหรือว่าชอบหรือว่า
선생님 배, 배를 탈 때 어땠어요? 기분이? 기분이 어땠어요?
기분이
네.
시원했어요. 시원하고 재밌고 집에 가고 싶고.
แปลว่าอะไร
ก็คือก็คือว่าแบบเออ <laughs> ก็คือ <laughs> ก็คือรู้สึกว่าเออมันก็สบายดีแล้วก็อ่าโตโต 시원하 고 그 리 고
마지막 까지 마. 마지막 까지 마. 마지 막 까 지 마. 마지 막 어, 시 원하 고 재밌고
อ่าสนุกอย่างเงี้ยครับก็คือนั่งเรือตอนนั่งเรือ
수 영을 수영을 못 하는데 좀 무서웠는데
ก็มีกังกังวลนิดหน่อยเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
어
อ๋ออ๋อ
그래도 물속에서 놀아서 되게 재밌었어.
อ๋อ
되게 오랜만인 것 같아.
นานแล้วแบบที่เราไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้
อ๋อโอเค
แล้วว่ายน้ำไม่เป็นนี่มีคนอ่าดูแลแล้วก็ใส่ชูชีพป้องกันนี้รู้สึกว่าอ่ารู้สึกว่าโอเคไหมกับการดูแลของของของลง
โอเคไหม
그, 그 선, 선생님 은 수영은 못해서
ลงน้ำ
어.
그래, 그래서 다른 스태프들을 아 직접 아 옆에는
어, 도 와 주 고
키 워 도 와주고 선생님 어때요 기분은?
안전하다고 느꼈어요.
รู้สึกรู้สึกปลอด
그리고 집에 가고 싶었어요. <laughs> 하지 마.
집에 가래. 너 집에 가라고 해.
되게 안전 느꼈고 물에 빠졌을 때는 이 사람들이 빨리 안 구해줘서 좀 짜증 났 는 데
어, 맞 아, 맞아, 맞아, 맞 아.
그 래도 뭐 재밌었다고 전해줘. 응.
네, 제가 할게요. อาจารย์บอกว่า เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมีเมื่อกี้มันจะมีพี่ที่เขาคอยข้างๆ
하 지 마. 마지막 까지 마. 인사하지 마.
แล้วพอตกน้ำปุ๊บพี่เขาไปช่วยทันทีเขาก็รู้สึกว่าเออที่นี่มันปลอดภัย
รู้สึกรู้สึกแบบเหมือนอุ่นใจมากขึ้นที่แบบว่าพอพอตอนตอนที่ตกน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อุ่นใจมากขึ้น
음.
แล้วก้าวก้าวแรกของบนเกาะนี้รู้สึกว่ายังไงมั่งอะครับก้าวแรกก็คือแบบบรรยากาศแล้วก็
แบบว่าตอนที่มาครั้งถึงครั้งแรกใช่
선생 님 여기 에
ใช่
ไหมคะ
도착하 는 대로 느낌은 어땠어요?
นั่ง
도착했을 때?
네, 도착하자마자 여기 땅 위에
딱 내렸을 때?
딱 네.
근데 이거는 이분들의 잘못이 아니라 썽태우의 잘못 아니야? <laughs> 그치? 썽 태우가 너무 힘들었어요.
네.
썽
นั่งสองแถวมันเหนื่อย
ตอนนั่งรถมามันเหนื่อย
อ๋
แล้วอะไรเงี้ย
มากแบบ
อ
어, 스트레스, 스트레
กว่ากว่าจะขึ้น
อ๋ออ๋อ
스.
มาถึงกว่าจะอะไรความ
แล้วแบบเออมันก็เครียด
อ๋ออ๋อ
ดงความดัน
มันก็กังวลอะไรเงี้ย
แล้วเขาแบบเหมือนรถเขาก็เลยอะไรแบบนี้
근데 도 착해 서 여기 보고 스트레스가
พูด 어요
오, 응.
อ่าก็คือพอพอพอถึงพอพอถึงปุ๊บแล้วก็แบบพอเห็นรอบข้างเนี้ยก็รู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นโอ้เน่ก็คือพอตั้งแต่แกมาที่ไทยเนี่ยถ้าไม่ใช่แค่คือคือไม่ได้เที่ยวเลยนอกจากที่จะอยู่แค่ในปัตตานีอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ที่มหาลัยอย่างเดียว
ประมาณว่าวิวมันดี
อ๋อ
그리고 민주가 페이스북 보여줬는데 되게 예뻐 보였어.
แล้วก็พี่รุ่นพี่เนี่ยเขาก็เอารูปใน Facebook ให้ดูแล้วก็เออมันสวยดีนะก็เลยมาอย่างเงี้ย
โอเคไงบ้างนะครับที่มาเที่ยวที่นี้
ก็ที่มาเกาะชามิตนะคะ คือจะบอกว่าบริการใช้ดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองใช้บริการนะคะ ก็คือมาที่นี่ก็คือไม่ผิดหวังจริง ๆนะคะ ก็คือถ้าคะแนนให้สิบก็คือให้เกินร้อยนะคะ
โอ้โห
จริงๆ
โอเคครับ
วิววิวสวยเนาะแล้วก็อืม บริการก็ดีอย่างงี้ <laughs> อะไรอีกอ่ะ
โอเคโอเคครับขอบคุณมากนะครับโอเค
มาแล้ว
เดี๋ยวเจอกัน
อ่าความบริการแล้วก็ที่ท่องเที่ยวของเรานี้เป็นยังไงแล้วก็ อ่ามีกิจกรรมก็คือสนุกไหม ก็คือข้อแรกก็คืออ่าความในใจก็คือของน้องเนี่ยมานอนตรงนี้คืนหนึ่ง อ่าเป็นยังไงมั่ง
อืม
อ่าเป็นยังไงมั่ง
อ่าจากที่เคยมาแล้วครั้งที่แล้วก็คือมากับเพื่อนอันนี้ก็คือมากับกลุ่มใหญ่แต่อันนี้มากับเพื่อนเพื่อนในห้องที่ว่าแบบ เพื่อนในแก๊งอะกลุ่มเล็กแล้วก็ความรู้สึกอะที่ได้มาตรงนี้ก็คือเหมือนมาสัมผัสบรรยากาศโดยตรงเลยก็คือแบบ มีอะไรมากมายก็คือได้ได้ยินเสียงธรรมชาติแบบนี้อะแบบเออแบบความรู้สึกมัน เหมือนมาปล่อยปลดปล่อย หลังจากสอบอะเพิ่งแล้วก็สอบเสร็จแล้วก็มาปลดปล่อยจากที่นี่เลยคือความบริการนะคะก็คือแบบบริการสิบสิบเลยอะแบบเออเหมือน เหมือนพี่เขาแนะเหมือนพี่เขาแบบไม่ไม่พออะไรก็คือขอได้ก็คือเขาบริการดีอะแบบ เออก็คือถ้ากิจกรรมนี่ก็คือแบบถ้าราคาราคาก็ถูกแบบไม่ไม่ ไม่แพงเกินแล้วก็ไม่ ไม่ถูกเกินนะแบบพอดีกับ นักศึกษาแบบเราเนี่ยค่ะ ค่ะ
และความปลอดภัยเป็นไงบ้างครับ
อ๋อความปลอดภัยนะคะก็คือแบบ
โอเค
ความปลอดภัยก็สูงได้แบบใส่เสื้อชูชีพแบบให้ปลอดภัย save ตัวเองไว้ก่อนเนาะ
โอเค
เพื่อ ความปลอดภัยของตัวเอง
ครับ
เอาทุกคนรู้สึกยังไงบ้างที่มาเกาะชามิวันนี้ครับผม
อ่าสำหรับผมนะครับ ถือว่าเป็นมาเกาะเป็นครั้งแรก แต่ว่ามาส่วนมาฮาลาวาแล้วเนี่ยสองสามครั้งแล้วแต่ว่ามากับแพ อ่าความรู้สึกณตอนนี้ตอนที่จะกลับนะครับ ก็ รู้สึกว่าหลงใหลกับเกาะมากกว่าแพความรู้สึกส่วนตัวนะครับ
ครับผม
ก็ประทับใจอ่า อย่างอ่าที่เนี่ยมีมีอ่าการเล่นหลายอย่างทำให้ลูกค้าเนี่ยผมเนี่ยเป็นในฐานะลูกค้าก็ก็ไม่เบื่ออยู่ได้ทั้งวัน แล้วก็สิ่งที่ผมประทับใจ อ่า เป็นพิเศษก็คือความปลอดภัยนะครับ รู้สึกว่าพี่ๆอ่าที่บริการพวกเราอ่าตอนเล่นน้ำก็ดีตอนจะนอนกลางคืนก็ดีรู้สึกว่าเออเราสามารถพาครอบครัวมาได้ เด็กๆก็มาได้ครับไม่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับประมาณนี้ครับ
โอเคโอเคครับขอบคุณมากนี่ไป
Oh, rasa ramai.
Puas hati tak?
Puas puas.
Puas hati dah.
Puas ni.
Kalau kena apa kena ni?
Ah, puluh puluh.
Boleh kena.
Hmm.
Rasa mari pon kelas dak.
Kon kelas sedap dah.
InsyaAllah hari mula.
Oh, insyaAllah, insyaAllah. Be?
Alhamdulillah sudah dah. Dah dah.
Oh, dah. Dah dah. Dek, dek.
Berapa sen berapa sen?
Dek, saya dah.
Dah.
<laughs> Be, be.
ดีมาก
Wah. Oh, tu be. Oh, kamu kamu ya. Oh.
Cak mata ติดใจ
Okey. Lepas tu meh.
Okey, masih masih.
Nanti jumpa mula dah.
Okey.
Ya, okey. Ya.